อันนี้ชุดเด็กๆนะนี่ลูกเพาะฮะ แม่นี้ได้เยอะหน่อยครับแม่นี้นะครับเชื้อเยอะหน่อยพ่อยังยังหนุ่มอยู่ นี่แหละครับที่ผมคอยกำชับ หลายๆคนนะครับเวลาทำพ่อนะคืออยากจะให้เน้นพ่อไก่หนุ่มมากกว่านะครับเพราะว่า น้ำเชื้อความเข้มข้นจะเยอะกว่านะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการให้ลูกก็จะดีกว่านะครับ ลูกก็จะแข็งแรงเห็นไหมเนี่ย ขาสมบูรณ์ดีครับ เดี๋ยวคงจะประมาณกลางปีนะ อาจจะเลยหน่อยครับเพราะต้องต้องคัดไว้ ไว้บ้างนะครับ เพราะตอนนี้ก็หลายๆท่านก็ไม่มีไม่พอขายกันนะครับ อาจจะตัวผู้เยอะครับคอกนี้เห็นสันงอนมาแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า อาจจะผู้ห้าแล้วเห็นแวบๆหก ตัวผู้น่าจะห้าหกตัวทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
เก้า
เก้าตัวโอ้โหหมานเลย ได้ลุ้นเลยครับคอกนี้ ตอนนี้จะเป็นสายเดอะไว้อยู่นะครับยังตอนนี้ยังไม่ได้ผสมกับไอ้มุกบารมีนะครับ สายเดอะไว้อย่างเดียว